เมื่อฟังคำพูดของ ดับเบิลยู ทูแฮงชายลึกลับต้องการให้ลอร์ดอังกฤษคุกเข่าลงหาลินซูยูและ ดับเบิลยู เทียนไลก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาอยู่กับลอร์ดอังกฤษมาเกือบร้อยปีแล้ว และเขารู้มากที่สุดเกี่ยวกับกิจการของลอร์ดอังกฤษ และเขารู้ว่าลอร์ดอังกฤษตามมาหาลินวาเนอร์มานานกว่าสามร้อยปีและเขาก็รู้ด้วยว่าลินวาเนอร์ไม่มีการเพาะปลูกเลยอย่างไรก็ตามสิ่งที่ ดับเบิลยู ทูแฮงพูดในวันนี้ได้ล้มล้างการรับรู้ของเขาที่มีต่อลินวาเนอร์มาหลายปีเขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจกับ ดับเบิลยู เทียนไลดูเหมือนนะว่าเราจะประเมินลินวาเนอร์ต่ำเกินไปมาหลายปีแล้วผู้หญิงคนนี้อาจจะแตกในสิ่งที่ลอร์ดอังกฤษใฝ่ฝันเรื่องนี้เร่งด่วนฉันจะรายงานต่อลอร์ดอังกฤษทันทีคุณรอข่าวของฉัน ดับเบิลยู ทูแฮงรีบขอร้อง คุณปู่โปรดพูดคำดีๆอีกสองสามคำสำหรับหลานชายของคุณต่อหน้าลอร์ดอังกฤษ ไม่ต้องกังวล ดับเบิลยู เทียนไลถอนหายใจและพูดว่าในเรื่องนี้ฉันจะช่วยคุณพูดให้มากที่สุดอย่างแน่นอน หลังจากนั้นเขากล่าวว่าคุณสามารถถ่ายวิดีโอมือของคุณและส่งให้ฉัน และฉันจะนำเสนอต่อลอร์ดอังกฤษ ดับเบิลยู ทูแฮงรีบพูดว่า โอเคคุณปู่หลานชายของฉันจะยิงมันและส่งให้คุณ หลังจาก วางสาย ดับเบิลยู ทูแฮงได้ถ่ายภาพฉากนองเลือดของมือขวาด้วยมือซ้ายของเขาจากนั้นบังคับตัวเองไปที่ห้องน้ำและถ่ายรูปมือซ้ายของเขาเหมือนชีวิตใหม่ในกระจกเมื่อ ดับเบิลยู เทียนไลได้รับวิดีโอเขาก็ไปหา ดับเบิลยู เฟยันทันทีเมื่อ ดับเบิลยู เฟยันได้ยินว่าชายลึกลับให้ยาปรับรูปร่างแก่ ดับเบิลยู ทูแฮงขนของคนทั้งคนก็ลุกขึ้นในขณะนี้และโพล่งออกมากับ ดับเบิลยู เทียนไลสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง คนนั้นให้ยาปรับรูปร่างให้ ดับเบิลยู ทูแฮงจริงๆยาปรับรูปร่างที่สามารถทำให้ผู้คนปรับรูปร่างสีทองของพวกเขาได้ มันเป็นความจริง ดับเบิลยู เทียนไลรีบเปิดวิดีโอที่ส่งโดย ดับเบิลยู ทูแฮงยื่นให้ ดับเบิลยู เฟยันและพูดว่า หลอดหญิงนี่คือวิดีโอที่ผู้ใต้บังคับบัญชาส่งโดย ดับเบิลยู ทูแฮงเมื่อไม่กี่วันก่อนเมื่อผู้อาวุโสสามคนยืนอยู่บนมือซ้ายของเขาผู้ใต้บังคับบัญชาของเขามีความเมตตาและบาดแผลของเขาได้รับการรักษาอย่างเรียบร้อยและแทบไม่มีการนองเลือดและชายลึกลับก็โหดเหี้ยมและแยกข้อมือขวาของเขาโดยตรงบาดแผลมีเลือดและเบลอแล้วคุณดูมือซ้ายของเขาคุณไม่เห็นรอยแผลเป็นใดๆและแม้กระทั่งดูบอบบางกว่าผิวหนังที่ข้อมือของเขาเล็กน้อย ดับเบิลยู เฟยันดูวิดีโอทั้งหมดโดยไม่กระพริบตา และคนทั้งคนก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เธอกัดฟันและพูดอย่างเย็นชาเหมือนสัตว์ร้ายคำราม การกลั่นยาปรับรูปร่างเช่นเดียวกับยาเขียวชอุ่มตลอดปีนิรันดร์ล้วนต้องการวัสดุยาที่มีค่ามากนั่นคือเถาวัลย์กระดูกฟีนิกซ์ฉันมีความมั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะคาดเดาว่าในบรรดายาร้อยรอบและหลายพันครั้งจะมีรสชาติของเถาวัลย์กระดูกฟีนิกซ์ฉันมองหามันมาหลายร้อยปีแล้วและฉันยังขอให้ผู้คนในสมาคมเบรกกิ้งคิงตามมาหาฉันมาหลายร้อยปีแต่ฉันไม่เคยพบร่องรอยของมันคนนี้มาจากไหน ดับเบิลยู เทียนไลรีบพูดว่ายังไงก็ตามลอร์ดอิงผู้ใต้บังคับบัญชายังไม่พูดจบเมื่อชายลึกลับกำลังจะจากไปให้ ดับเบิลยู ทูแฮงนำข้อความมาให้คุณและลินซูยูก็ถูกกล่าวถึงในคำพูด ดับเบิลยู เทียนไลไม่กล้าพูดคำเดิมที่เย่เชนขอให้ ดับเบิลยู ทูแฮงถ่ายทอดต่อหน้า ดับเบิลยู เฟยันดังนั้นเขาจึงสามารถบอกเธอได้ด้วยวิธีที่คลุมเครือว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับลินซูยู เมื่อ ดับเบิลยู เฟยันได้ยินคำสามคำของลินซูยูเธอก็ยิ่งถูกฟ้าผ่าในทันทีและคนทั้งคนก็สับสนมากจนเธออยู่ในภวังค์และโพล่งออกมา เขารู้ได้อย่างไรเกี่ยวกับการจับน้องชายของเขา หลังจากนั้นเธอก็กลับมารู้สึกตัวและเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงเย็นชาทันทีและถามว่าเขาจะรู้ชื่อลินซูยูได้อย่างไร นอกจากฉันและคุณในโลกนี้แล้วฉันเกรงว่ามีเพียงลินวาเนอร์เท่านั้นที่รู้จักลินวาเนอร์ใช่ไหม แม้ว่าลินซูยูจะต่อสู้มาครึ่งชีวิตเพื่อต่อต้านราชวงศ์ชิงและฟื้นฟูราชวงศ์หมิงแต่ก็ไม่มีบันทึกเกี่ยวกับเขาในหนังสือประวัติศาสตร์เหตุผลก็เพราะ Breaking King Society ไม่ประสบความสำเร็จก่อนการตายของลินซูยูก่อนที่จะหลบหนีเข้าไปในภูเขาหนึ่งแสนแห่งราชวงศ์ Breaking King จะถูกตามล่าโดยราชสำนักชิงจนกว่าจะเหลือเพียงลินซูยูและ ดับเบิลยู เฟยันและหลังจากที่ลินซูยูประสบความสำเร็จในโรงเรียนมัธยมต้นหนึ่งแสน Mountain เขาคิดที่จะฟื้นฟู Breaking King Society และแม้กระทั่งโค่นล้มการปกครองของราชสำนักชิงและคืนชาวฮั่นแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับบาดเจ็บจากลูกศรลับของ ดับเบิลยู เฟยันและเขาก็เสียชีวิตก่อนที่เขาจะออกจากโรงเรียนได้ ดับเบิลยู เฟยันออกมาจากหนึ่งแสน Great Mountain และค้นหาลินวาเนอร์แต่ไม่เป็นผลและก่อตั้ง Breaking King Society ในปัจจุบันขึ้นใหม่แต่ Breaking King Society นี้ไม่ได้ทำอะไรกับราชวงศ์ชิงตั้งแต่วันที่เธอก่อตั้งและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Breaking King Society ได้กลายเป็นองค์กรลับสูงและไม่มีบันทึกเกี่ยวกับพวกเขาในโลก ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าจะมีคนบังเอิญได้ยินเกี่ยวกับ Breaking King Society ในปัจจุบันซึ่งสร้างขึ้นใหม่มานานกว่า สามร้อย ปีแต่คนนอกก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ก่อตั้ง Breaking King Society และคนนอกก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ก่อตั้งคนรุ่นนี้ชื่อ ดับเบิลยู เฟยันแล้วพวกเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าในบรรดาผู้ก่อตั้งคนก่อนๆมีคนชื่อลินซูยู ดังนั้นทันทีที่ ดับเบิลยู เฟยันได้ยินว่าบุคคลลึกลับพูดถึงลินซูยูความคิดทั้งหมดของเธอก็หยุดชะงักในขณะนี้และนี่คือจุดประสงค์ของเย่เชนด้วยแม้ว่าสิ่งนี้จะใช้ประโยชน์จากชื่อพ่อของลินวาเนอร์แต่ก็จะไม่ส่งผลเสียต่อลินวาเนอร์ท้ายที่สุดลินวาเนอร์ตามมาหา ดับเบิลยู เฟยันมาหลายร้อยปีแล้วและไม่ว่าเธอจะพูดถึงลินจัวหรือไม่ก็ตามเธอก็เป็นคนที่ ดับเบิลยู เฟยันต้องการค้นหามากที่สุดและหลังจากพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันจะทำให้เธอเปลี่ยนการตัดสินก่อนหน้านี้ว่าลินวาเนอร์จะถูกบดขยี้ด้วยตัวเองเท่านั้นและทำให้เธอรู้สึกเกรงขามในลินวาเนอร์แน่นอน ในเวลานี้ ดับเบิลยู เฟยันกำหมัดแน่นกัดฟันและพูดอย่างเฉียบคม ฉันไม่ได้คาดหวังจริงๆว่าลินวาเนอร์คนนี้จะมีพละกำลังเช่นนี้ ไม่ว่าบุคคลลึกลับคนนี้จะได้รับการปลูกฝังโดยเธอหรือไม่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือบุคคลนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเธอและเป็นไปได้มากที่พวกเขาจะสนิทกันมาก ดับเบิลยู เทียนไลรีบพูดว่าหลอดหญิงคุณเคยบอกว่าลินวาเนอร์เองไม่มีการฝึกฝนดังนั้นจึงมีเหตุผลที่เขาไม่สามารถฝึกฝนปรมาจารย์ที่มีการฝึกฝนที่แข็งแกร่งได้ ดับเบิลยู เฟยันพูดอย่างเย็นชา ฉันบอกคุณเสมอว่าลินวาเนอร์ต้องถูกจับทั้งเป็นและไม่ถูกฆ่าสาเหตุหลักมาจากเธอมีสมบัติอยู่ในมือที่อาจารย์ของฉันทิ้งไว้ให้พี่ชายของฉันในตอนนั้นสมบัตินั้นทรงพลังมากจนสามารถทำให้ผู้คนแอวบวาบไปได้หลายพันไมล์ในพริบตาและอาจารย์ของฉันยังบอกด้วยว่าแหวนเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของราชวงศ์ต่อต้านชิงและการฟื้นฟูราชวงศ์หมิงฉันคาดเดามาโดยตลอดว่าควรมีวิธีการบางอย่างในการซ่อนบางสิ่งที่ยังไม่ได้สอนให้ฉันแบบฝึกหัดเช่นเดียวกับแดนฟางแห่ง Hundred Turn and Thousand Return สิ่งที่ฉันกังวลมากที่สุดในตอนนี้คือลินวาเนอร์ว่าเธอพบวิธีเปิดเนื้อหาที่ซ่อนอยู่ของแหวนหรือไม่ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ดับเบิลยู เฟยันพูดอีกครั้งเดิมทีฉันคิดว่าลินวาเนอร์ไม่มีอำนาจที่จะยับยั้งไก่นับประสาอะไรกับออร่าครึ่งหนึ่งและเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใจความลึกลับแต่วันนี้ฉันลังเลเล็กน้อย ฉันกังวลว่าบุคคลลึกลับนี้คือลินวาเนอร์พระภิกษุที่ได้รับการฝึกฝนด้วยเนื้อหาที่ซ่อนอยู่ในวงแหวนแม้ว่าเธอเองจะไม่มีการฝึกฝนแต่เมื่อเธอพบต้นกล้าที่ดีอย่างซองรูเพียงแค่ให้เขาออกกำลังกายเขาจะสามารถตระหนักถึงเต่าได้ด้วยตัวเองหากเป็นกรณีอันตรายของบุคคลนี้สูงกว่าที่ฉันคาดเดาไว้ก่อนหน้านี้มาก ในขณะนี้สีหน้าของ ดับเบิลยู เฟยันเจ็บปวดเล็กน้อยและอิจฉาเล็กน้อยและเธอกัดฟันและพูดว่าฉันไม่พบเถาวัลย์กระดูกฟีนิกซ์มาหลายร้อยปีแล้วแต่คนนี้ไม่เพียงแต่มีเถาวัลย์กระดูกฟีนิกซ์เท่านั้นแต่ยังฝึกฝนให้เป็นยาปรับรูปร่างด้วย สิ่งที่น่าเกลียดชังที่สุดคือเขาให้ยาปรับรูปร่างให้กับ ดับเบิลยู ทูแฮงเหมือนสุนัขที่มีขนมและเขาก็ตัดมือขวาของ ดับเบิลยู ทูแฮงด้วยฝ่ามือข้างหนึ่งซึ่งเพียงแค่ตบฉันในอากาศ หลังจากนั้นเธอก็มองไปที่ ดับเบิลยู เทียนไลและโพล่งออกมาบอก ดับเบิลยู ทูแฮงและสั่งให้เขาตัดมือซ้ายของเขา อย่าให้ใครรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนี้ยกเว้นคุณและฉัน ดับเบิลยู เทียนไลอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นและรีบพูดว่าหลอดหญิงแม้ว่าชูแฮงจะบอกว่าเขาผิดแต่เขาก็ยังสูญเสียมือไปถ้าเขาตัดมือซ้ายของเขาอีกครั้งเขาจะกลายเป็นคนสูญเปล่าโดยสิ้นเชิง ดับเบิลยู เฟยันจ้องมองด้วยความโกรธแค้นและถามว่า คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าผู้อาวุโสทั้งสามจะคิดอย่างไรหากพวกเขารู้ มือซ้ายของ ดับเบิลยู ทูแฮงถูกตัดขาดโดยพวกเขาและเมื่อพวกเขาพบกันอีกครั้งในอนาคตเพียงเพื่อพบว่ามือซ้ายของเขาโตขึ้นและมือขวาของเขาหายไปพวกเขาจะตระหนักได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นและตระหนักว่าศัตรูแข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาคิดไว้มาก แม้แต่ศัตรูก็มีบางสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันมาตลอดแต่ไม่เคยได้รับ มันเป็นเรื่องแบบนี้ในสถานที่ของอีกฝ่าย แต่คุณสามารถนำมันออกไปอย่างสบายๆและเสียไปอย่างไม่เป็นทางการ บางทีพวกเขาอาจจะคิดว่าความแข็งแกร่งที่ครอบคลุมของศัตรูนั้นสูงกว่าของฉันด้วยซ้ำ เมื่อขวัญกำลังใจของกองทัพอ่อนแอลง ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ